สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม ตอนนี้เราถึงขั้นตอนการใส่ ขี้เถ้าแล้วนะครับ ของผมเป็นขี้เถ้าอ้อยนะ เพื่อจะกบให้หน่อเขาออกมา ขาวๆอวบๆเดี๋ยวไปให้ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราใส่หมดแล้วนะแถวนี้นะ เราจะไม่ใส่หนาเท่าไหร่นะครับ ทำไมเราถึงไม่ใส่หนาเท่าไหร่ก็ เพราะว่าไอ้น้ำเขาจะไม่ค่อยซึมเข้าดี มันไม่เหมือนขี้เถ้า เก็บ อันนี้เป็นขี้เถ้าอ้อยครับ นี่หน่อเขาก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับจะขาวๆ เขาจะทำอย่างนี้ขาวๆเดี๋ยวผม จะให้ดูนิดนึงนะครับ เราจะใส่ไม่หนาเท่าไหร่ เพราะข้างล่างเรามีขี้ไก่เก็บแล้วนะ นี่ไง นี่คือขี้ไก่เก็บของเราครับ วันนี้อาจจะเปียกบ้างไม่เปียกบ้างแต่ในรูปนี้น่าจะเปียกหมดแล้วนะ แต่ต่อไปก็จะเปียกซุ่มซ่ำครับ เพราะเราไม่ได้ใส่หนาเยอะ นี่ ตามนี้แหละครับเราให้น้ำ ลองให้น้ำดูด้วยครับ ตรงนี้เราให้ไปแล้วนะ จะเห็นว่ามันเป็นแบบซุ่มๆซ้ำๆหน่อย ให้ข้างหน้าอีก ตอนนี้มันเนี่ยครับมัน บ่ายไอ้14 นาฬิกาละ 14 นาฬิกาเกือบ ครึ่งละ ก็มันจะอันนี้หน่อยมันจะแดดเบาหน่อยครับเพราะเราไม่ได้ใช้ไอ้ ไฟฟ้านะครับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผมก็เลยจำเป็นต้องแบ่งทีละครึ่งอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เราปิดละเปิดไปเมื่อกี้ก็ปิดแล้วก็ไปเปิดโซนท้ายครับ เดี๋ยวพาไปดู แต่แถวนี้ลองเปิดหมดเปิดหมดก็ได้อยู่แต่ถ้าเปิดพร้อมกันหมดก็คงจะเบาหน่อยครับ ไม่เหมือนตอนเที่ยงหรือตอน บ่ายโมงหรือว่า 11 นาฬิกาอย่างเงี้ยจะแรงมากน้ำครับแรงอยู่3 ชั่วโมงนี่แหละ เริ่มแรงดีๆก็ตั้งแต่10 นาฬิกาครึ่ง ถึง 14 นาฬิกา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาครับประมาณนี้4 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง ถ้าอยากเอาแรงๆนะครับแต่ถ้าเรื่อยๆก็ได้ทั้งวันนะครับ <laughs> เรื่อยๆก็ได้ทั้งวัน ทั้งวันจนกว่าแดดจะหมด ทั้งวันนี้เริ่มตั้งแต่นู่นนะเริ่มแต่2-3เริ่มตั้งแต่ไอ้8 โมงแล้วนะครับ หัวนี้มีปัญหา เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเราแก้ไขไปก่อน โอ้ย ไม่ได้นะครับ ถ้าหัวไหนมีปัญหานี้เราต้องแก้เลย เราจะปล่อยให้เขาแบบ คาราคาซังไม่ได้ เดี๋ยวงานเราจะงอกครับ เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ทั่วถึง ถ้าเราใส่ขี้เถ้าเราต้องให้น้ำถึงนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น มันจะดูดเอาความชื้นเร็วมาก เก็บความชื้นก็ดี ดูดเอาความชื้นก็แรงเหมือนกันครับ ขี้เถ้าไม่เหมือนขี้เถ้าแกลบนะ ขี้เถ้าอ้อยเนี่ย อย่าใส่เยอะครับ เน้นใส่นิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะ เนี่ย หัวเนี่ยมีปัญหาเราก็รีบต้องแก้ครับ หัวนี่มีปัญหา ผมว่าจะเดินเข้าไปกลัวเปียก ผมว่าจะปล่อยไว้ก่อน แต่ว่าแก้เลย เอาแก้เลย ได้แล้วครับ มันรวม เดี๋ยวพาเดินดูน้ำครับ สวนเราตั้งอยู่ ไอ้ตำบลภูหอนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ไอ้ที่เห็นเป็นกอยังไม่ได้สางเพราะว่าผมเอาไว้ทำต้นพันธุ์ให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์ก็ทักมา พอมีแบ่งปันครับ นี่ เอาคลิปนี้ไปลงช่อง TikTok กับ YouTube ด้วยนะครับ สวนเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใด สนใจหน่อสดๆเอาไปรับประทานกันก็ทักมาได้ครับ หรือโทรมาเดี๋ยวผมบอกเบอร์นะครับ เต็มตัวจดกันเลย 093 1619 256 ครับ อันนี้เบอร์ส่วนตัวผมเลยนะ เดี๋ยวบอกอีกครั้งครับ 093 1619 256 ครับ ครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พาดูน้ำเดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ดู นี่ยังไม่ได้ใส่ขี้เถ้า แต่ฝั่งโน้นใส่แล้วนะครับ ใส่เสร็จหมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ